รถไม่ถึงปีเลขไมล์แค่ 3,000 นะผมอยู่ด้านหลังผมแล้วกับ Mazda 2 นะครับผมโอ้โห โคตรสุดนะ ซื้อมาหลักเดือนไม่ใช่หลักปีนะ หลักเดือนเลขไมล์3,000 ประกันศูนย์เหลือเต็ม 3 ปีนะครับผมสไลด์อีก 3 ปี ประกันตอนหนึ่งอีก 1 ปี เดี๋ยวไปดูกันว่าสวยแค่ไหนไปดูกันเลยครับผมนะ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับผมหนุ่มสามเหลี่ยมออโต้นะครับผมเข้าใหม่อีกแล้วนะครับผมนี่สวยๆเลยนะ Mazda 2 Minor Change ตัวหน้าล่าสุดนะครับผมป้ายแดงขายยังไงเราก็ขายอย่างนี้เหมือนกันนะครับผมนะ นี่เลย ตัวนี้เป็นหน้าใหม่แล้ว Diamond Change นะครับผมกระจังหน้าของเขานะครับ แล้วก็เป็นไฟตาโปรเจคเตอร์ผสม LED นะครับ นี่สว่างแบบแสบตากันไปเลยทีเดียวนะ นี่เลย ต้องบอกกันเลยนะ ตัวนี้ไฟตัดหมอกไม่ต้อง เพราะว่าโปรเจคเตอร์ของเขาเนี่ยเขาเคลมว่าตัดได้ทั้งหมอกนะครับผม แต่ไม่ตัดใจนะครับ ตัดได้แต่หมอกอย่างเดียวนะ อ่ะ ล้อแม็กสีดำครับผมนี่ รถปี5ยางใหม่แม็กก็ต้องใหม่อยู่แล้วนะครับผมเป็นเรื่องปกตินะครับ สีนะครับผม อันนี้ก็จะเปื้อนฝุ่นนิดนึงนะนี่ แต่ว่าเดิมทุกชิ้นนะครับผมนี่นะ ให้ดูเลยรอบคันสภาพเป็นยังไงนะครับ นี่ไฟเลี้ยว LED ติดกระจกครับ สวยๆเนียบๆกริบๆนะครับผมล้อแม็กสีเทาดำนี่เดี๋ยวขัดให้ใหม่อีกทีนึง มันเปื้อนฝุ่นเนาะ ตัวนี้ต้องบอกกันเลยนะว่า ประหยัดน้ำมันมากนะครับผม ประหยัดทั้งที่จอดรถทั้งน้ำมันพื้นที่ในการใช้สอย ประหยัดทั้งเงินดาวน์คนค้ำเอกสารประหยัดทุกอย่างเลย นี่เซ็นเซอร์รอบคันนะครับผมเซ็นเซอร์ด้านหลัง 4 จุด แล้วก็มีกล้องมองหลังเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ สวยๆเลยนะ เป็น 5 ประตูครับ ซิกแซกหาที่จอดได้ง่าย นี่จะประมาณนี้เลย สวยๆนะสวยๆสีเทาดำนะครับผมดุดันไม่เกรงใจใคร ป่ะเดี๋ยวไปดูด้านในกันหน่อยดีกว่า ว่าสภาพเป็นยังไง ออปชันมีอะไรบ้างนะครับผม มาเริ่มกันเลยปึ๊บ เปิดเข้ามานะครับผม เป็นระบบ Keyless Engine นะครับ นี่ก็คือไม่ต้องเสียบกุญแจให้ยุ่งยาก ไม่ต้องหากุญแจนะครับผม กุญแจอยู่ในกระเป๋าเรากดติดเปิดเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วที่สำคัญเปิดมาเบาะหนังเป็นสีดำแดงเป็นกำมะหยี่ผสมหนังนะครับ นี่เพื่ออายุ ที่ใช้ได้ยืนยาวยิ่งขึ้นเนาะ เปิดมาอีกเดี๋ยวเปิดไฟหน่อยดีกว่า มันมืดซะเหลือเกินนะครับ นี่นะภายในสภาพเหมือนป้ายแดงเลย ดูแลอย่างดีเหมือนจอดศูนย์นะครับ นี่ กระจกไฟฟ้าครับผม central lock นะฮะ นี่สวยๆเลยแอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะครับ ที่สำคัญมี paddle shift ด้วยหลังพวงมาลัยนะครับผมนี่ตัวแบบนี้นะครับ หรือที่เรารู้จักกันในนามว่า เป็นตัวช่วยลดเกียร์ผ่อนเกียร์นั่นเองเนาะเวลาเราขึ้นเนินลงเนินหรืออะไรเงี้ย ต้องใช้เกียร์ต่ำใช้ paddle shift นะครับผมเพื่อความปลอดภัยและสะดวกยิ่งมากขึ้นนะครับ หน้าจอนะครับผมขนาด 7 นิ้วเหมือนเดิมนี่ หนัง พัสดุดูดีนะครับ แบบนี้เลย สวยๆเลยนะ แอร์มือหมุนนะครับ ออโต้นะ กด AC ก็ได้ยังไงก็ได้นะครับผม เลขไมล์แค่ 3,000 เท่านั้นเองสำหรับคันนี้นะครับ นี่ สวยๆ ทั้งนั้นเลย นี่นะครับผม แล้วที่สำคัญนะครับผมจะมีที่ใส่ช่องใส่ซีดีอยู่นิดนึง อยู่ตรงนี้ นะครับผม แล้วก็มีที่เสียบ power outlet นะครับผม แล้วก็ USB HDMI นะครับ ตรงนี้เลยช่องเล็กๆ อยู่หลังเกียร์ตรงนี้นั่นเองนะครับผม นี่สวยๆเลยนะ Center Commander นะครับผมทำงานคู่กับหน้าจอตรงนี้นะครับผม เพื่อที่ว่าคนที่นั่งด้านหลังอ่ะจะได้ไม่ต้องเอามือมา touch screen นะครับ ก็คือนั่งหลังก็แค่เอื้อมมือมาแล้วก็มาปรับหมุนๆตรงนี้ได้เลยเนาะโหมดการขับขี่ครับผม ถ้ามันไม่แรงพอนะครับผม ก็ดันขึ้นไปเป็นโหมดสปอร์ตรอบก็จะสูงขึ้นนะครับผมแค่นั้นเองเนาะก็จะเหยียบสนุกมากยิ่งขึ้น นี่นะ ไฟนะครับผมบอกเลยว่านี่กริปนะครับกริบกริบเลย เบาะหนังนะครับผมสวยๆแบบนี้สุดจริงๆครับ ราคาหายไปเกือบ 200,000 กว่าบาทรถไม่ถึงปีรถหลักเดือนเท่านั้นเองนะจ๊ะFM AM บลูทูธเข้าได้หมดนะครับผมต่อได้ง่ายเลยเนาะเครื่องเสียงอย่างดีช่วงล่างโคตรดีนะครับผมใครเคยขับมาได้อยู่แล้ว จะไม่ค่อยอยากเปลี่ยนแบรนด์เลยแหละ เอาตรงๆแล้วกันนะครับ นี่ สวยๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันหน่อยดีกว่านะครับ ด้านหลังเนาะเป็นยังไง เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงไว้ก่อน นั่งแถว2นะครับผมก็จะประมาณนี้ครับ ไม่เล็กเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่เอาตรงๆอีโคคาร์ครับ ก็นั่งได้5คนน่ะเนาะหรือนั่ง6คนก็ได้นั่งตักกันเอาได้หมดนะครับผมนี่แบบนี้เลย เบาะนี่ยังตึงเป๊ะเลย เพราะใช้แค่ 3,000 กิโลนั่นเองนะครับผมสวยๆครับนี่ feel การนั่งหลังยังไงก็จะประมาณนี้ครับผม เหมาะมากนะ วัยรุ่นชอบแน่นอนนะครับ แบบนี้เลย นี่ง่ายๆครับ Mazda 2 ประหยัดน้ำมันนะครับผมไปกว่าเกือบ 20 กิโลต่อ 1 ลิตรนะครับผมนี่ที่วางแก้วน้ำครับผมนะที่วางแก้วน้ำเบรกมือดึงเอานี่แบบนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันหน่อยดีกว่าไปดูห้องเครื่องกันหน่อยดีกว่านะครับ ห้องเครื่องนะครับผม ให้ดูเลยว่ากริปแค่ไหนนะนี่รถเรานะไม่ใช่มีแค่คันเดียวนะ ไม่ใช่ขายแค่คันเดียว นู่น มีอีกเป็นร้อยนะครับผมนู่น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 นะครับ เยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะครับ นี่นะ สวยๆ มีทุกแบรนด์ทุกคันนะครับผม ไว้อยากดูคันอื่นเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวพาไปดูทุกวันเรื่อยๆนะครับ วันนี้เราก็จะเอาคันนี้ก่อนแล้วกันมันเข้ามาใหม่เนาะมันเลขไมล์แค่ 3,000 อ่ะ นี่เลยนะ อันนี้ฝุ่นนะ ไม่ใช่รอยถอดไม่ได้ทำสีนะครับผมฝุ่นนะครับ นี่น็อตอาร์คมาร์คสีเวลาดูรถอะแพนกล้องเนี่ยต้องแพนให้ชัดๆแบบนี้นะครับผมนี่เลย น็อตอาร์คมาร์คสีตำแหน่งเดิมเป๊ะ100%ไม่มีแกะไม่มีถอด ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมนี่ฝาห้องเครื่องถอดให้ดูเลยนะครับผมน็อตอาร์คมาร์คสีตำแหน่งเดิมไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับสวยๆทั้งนั้นเลย นี่นะ ถอดจุดไหนเอาปากกามาวงนะครับ ยกเว้นแบตเตอรี่นะ เพราะว่าผมต้องเปลี่ยนให้ใหม่ มันต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ แบตเตอรี่น้ำมันเครื่องไส้กรองนะครับผมทำให้ใหม่หมดดูห้องเครื่องซะก่อน โอ้โห สุดจริงอันนี้นะครับ นี่นะ ใครสนใจนะครับผม มีมาไม่กี่คัน มีสีขาวเห็นไหมสีขาวอยู่ตรงนู้นหนึ่งคัน แล้วก็สีเทานะครับ เอาง่ายๆเลย สนใจแบบนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับผมแอดบ้านเขียว 99N นะครับ มาดูรถก่อนได้ มาทดลองขับก่อนได้ ไม่ถูกใจไม่ชอบหาคันใหม่ รถมี 500 กว่าคันนะครับผมนู่นเรียงไปถึงนู่นเลยนะมี 500 กว่าคันเลยนะ ที่นี่ย้ำนะครับผมว่าไม่มีกอไม้ย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้อย่างแน่นอน ประมาณนี้ เป็นไงสุดยอดนะ สนใจบ้านเขียว 99N ยังไงวันนี้ทีมงานหนุ่มสามเหลี่ยมออโต้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ